นี่เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่เงินรางวัลรวม super mega นะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามารีวิวสล็อตกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้อยากจะบอกว่าเราไปเอาเครดิตมาอีกแล้วนะจ๊ะ เครดิตฟรี 50 บาทนะคะทุกคน มันสูงสุดได้ถึงได้สูงมากเลยนะ ได้หลายพันเลยนะ มา เรามาปรับ bet กันหน่อยดีกว่าจ้า เรามาปรับ bet ไปที่ 3 บาทนะคะ หมุนแรกยังไง หมุนแรกยังไง ยังไงจ้าวันนี้น้องเล่นเว็บปั่นโปร66นะคะทุกคน เว็บปั่นโปร66นะจ๊ะ ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง โอ้โหวายเชื่อม วายเชื่อม bet ไป 3 บาทได้มา 7 บาทค่ะ โอ้โห เต็มหน้าจอไปเลย เต็มหน้าจอไปเลยอุ้ยเสียดายอะเสียดายอะ bet แค่3บาทเอง bet แค่3บาทเอง ยังไงจ๊ะ ยังไงอ้าววายเชื่อมอีกแล้ววายเชื่อมอีกแล้ว ยังไงจ๊ะ ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ bet แค่3บาทนะ3บาทก็คือเข้าเรื่อยๆเลยนะ คูณ9ไปแล้ว คูณ9ไปแล้ว ยังไงจ๊ะ คูณ10อีกแล้วจ้า คูณ10คูณ11ไหมไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะจ๊ะ bet แค่3บาท ดูซิว่าเราได้เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่ เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่ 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 โอ้โห ขึ้นเรื่อยๆ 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 ยังไง ยังไง รางวัล mega นะจ๊ะ mega ไปแล้ว mega ไปแล้ว ยังไง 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 ขึ้นเรื่อยๆเลย อุ้ยทำไมมันขึ้นช้าจังวะทำไมมันขึ้นช้าจังวะ มันกดก็ไม่ได้นะ super mega ไปแล้ว super mega นะจ๊ะอยู่ที่328บาท65สตางค์นะจ๊ะทุกคน328บาท65สตางค์ ยังไง ยังไง ดอกนี้ ดอกนี้ เอ้ยวายมา วายมาสี่ตัวเลยค่ะทุกคน วายมาสี่ตัวเลย ยังไงจ๊ะ ยังไง อุ้ยเสียดายอะ bet แค่3บาท เสียดาย bet แค่3บาท ยังไง ยังไง คูณ4ไปแล้ว คูณ4ไปแล้ว โอ้โหคูณ5ไหมคูณ5ต่อ คูณ5ต่อ คูณ6ไหมจ๊ะ คูณ6ไหมจ๊ะ ยังไง วายเชื่อมอีกแล้ว วายเชื่อมอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยังไง ยังไง นี่ วายเชื่อมอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน คูณ9ไปแล้วนะ คูณ9ไปแล้ว โอ้โห เรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย ถึง11ไหมคูณ11ไหมถึง โอ้โห ถึงด้วยนะคะทุกคน ถึง12ไหมไม่ถึงนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega อยู่ที่ 426บาท15สตางค์นะคะทุกคน 426บาท15สตางค์ โอ้โห นี่ bet แค่3บาทนะคะทุกคน bet แค่3บาทจริงๆ ใครอยากตามต้องรีบไปตามแล้ว น้องขอปรับ bet นิดนึงนะจ๊ะ น้องขอปรับ bet นิดนึง bet ไปที่100บาทนะคะ bet ไปที่100บาท ดูซิว่า100บาทเราจะได้คืนเท่าไหร่ เฮ้ย นี่ดอกนี้180บาทจ้า180บาท ยังไง ยังไง ดอกนี้ ดอกนี้ เข้าเรื่อยๆเลย ยังไงจ๊ะ ยังไง ยังไง อุ้ยคูณ6ไปแล้วนะคะทุกคน คูณ7คูณ7ไหมวายเชื่อมอีกแล้ว วายเชื่อมอีกแล้ว ยังไง โอ้โหวันนี้เข้ารัวๆจริงๆนะจ๊ะ ได้เครดิตฟรีไม่พอได้เงินกลับมาเยอะมากเลยนะจ๊ะ เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้ยเงินรางวัลก็ตกอยู่ที่ 2,245 บาทนะคะทุกคน 2,245 บาท น้องขอปรับ bet นิดนึงนะ น้องขอปรับ bet นิดนึงนะ bet ปรับ bet ไปที่200 บาทนะคะ200 บาท ยังไงจ๊ะ ยังไง ยังไง โอ้โหวายมา วายมา วายเชื่อมนะจ๊ะหวาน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 ยังไง ยังไง คูณ3ไปแล้วนะคะทุกคน คูณ3ไปแล้ว ยังไงจ๊ะ ดอกนี้900 ดอกนี้900โอ้โห2,200แล้วนะทุกคน2,200ยังไงจ๊ะ ยังไง ยังไง คูณ6ไปแล้ว คูณ6ไปแล้ว คูณ7ไหมจ๊ะ คูณ7ไหมคูณ7นั่น คูณ8ไหมคูณ8ไหมไม่ถึงคูณ8นะจ๊ะ เงินรางวัล mega อยู่ที่ 8,109 บาทนะคะทุกคน1,000เอ้ย8,109 บาทนะคะ ยังไงจ๊ะ ดอกนี้ bet ไปที่200นะคะ bet ไปที่200เข้าอีก เข้าอีก ยังไงจ๊ะ ยังไง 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 ดอกนี้ ดอกนี้ โอ้โห 1,800แล้วนะคะทุกคนยังไงจ๊ะวายเชื่อมอีกแล้วนะจ๊ะวายเชื่อมอีกแล้วโอ้โหคูณ9แล้วนะคะทุกคนคูณ9แล้วยังไงคูณ10คูณ10ดอกนี้เป็นยังไงจ๊ะเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 9,430 บาท 9,430 บาทนะจ๊ะทุกคนโอ้โหขอปรับ bet ก่อนได้ไหมขอปรับ bet หน่อยเนาะคือวันนี้คือได้เยอะจริงๆเครดิตฟรีไม่พอนะจ๊ะเว็บแจกหนักมากเว็บแจกหนักมากเรามันปรับ bet ได้ถึง2เอ้ย รอเรือมาอีกแล้ว <laughs> รอเรือมาอีกแล้วมันปรับ bet สูงสุดได้ที่ 2,000 เลยนะคะทุกคน 2,000 เลยนะจ๊ะน้องขอปรับ bet ไปที่350 บาทนะคะ350 บาทมาจ้ะวายเชื่อมอีกแล้วยังไงจ๊ะหุยตัวนั้นไม่เชื่อมเหรอนี่ตัวนี้ต้องเชื่อมนะจ๊ะยังไงดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้เชื่อมไหมนี่เชื่อม9ไหมทุกคนยังไงจ๊ะยังไงยังไงคูณ6ไปแล้วนะคูณ7ไหมคูณ7อีกนะคะทุกคนคูณ7อีกแล้วโอ้โหดอกนี้รอบนี้ได้เบิ่มๆนะรอบนี้ได้เบิ่มๆโอ้โหยิ่ง bet เยอะยิ่งจ่ายเยอะยิ่ง bet เยอะยิ่งจ่ายเยอะจริงๆค่ะทุกคนเอาเป็นว่านะจ๊ะใครอยากตามต้องรีบตามใครอยากตามต้องรีบตามใครอยากได้เครดิตฟรีต้องดูในคำอธิบายเลยนะคะทุกคนต้องดูในคำอธิบายแล้วนะน้องใส่ไว้ในคำอธิบายให้นะคะยังไงจ๊ะคูณ15ไปแล้ว16ไหม16อีกแล้วนะคะ17โอ้โห ยังไงยังไงยังไง19แล้ว19โอ้โห20ไหม20ไหมจ๊ะยังไงจ๊ะยังไง21ไปแล้วโอ้โหดอกนี้เน้นๆ350เน้นๆจริงๆดอกนี้350เน้นๆจริงๆนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตเงินรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega นะจ๊ะอยู่ที่ 84,857 บาทโอ้โหดอกนี้เน้นๆจริงๆน้องขอปรับ bet สูงไปเลยน้องขอปรับ bet สูงไปเลยยังไงจ๊ะยังไงยังไงดอกนี้ดอกนี้ bet ตั้ง2,000เลยนะ bet ตั้ง2,000เอ้ยยังไงโอ้โห โอ้โหคูณ3จ้าคูณ3คูณ4ไหมคูณ4ดอกนี้ดอกนี้คูณ5อีกไหมยังไงจ๊ะโอ้โหโอ้โหเข้าเรื่อยๆเลยเข้าเรื่อยๆเลยยังไงยังไงโอ้โหคูณ8ไปอีกคูณ9อีกคูณ9อีก ดอกนี้ดอกนี้รู้สึกรวยจนเหนื่อยรวยจนเหนื่อยเลยจ้าเว็บนี้คือปั่นแตกทั้งวันทุกวันนะทุกคนทั้งวันทุกวันจริงๆยังไงจ๊ะยังไง นี่เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่เงินรางวัลรวม super mega นะจ๊ะอยู่ที่ 147,400 บาทโอ้โห วันนี้เบิ่มๆจริงๆสำหรับใครที่อยากติดตามเครดิตฟรีนะคะอย่าลืมกด subscribe ถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะจ๊ะใครอยากได้เครดิตฟรีไปดูในคำอธิบายนะน้องใส่ในคำอธิบายไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ